ไง
วันนี้เขาได้เนื้อได้ครับมื้อนี้กินแตะปลาแต่ยังไรมันบ่ถืออยู่หนองเลยแต่ไปซื้ออยู่ร้านเพิ่นบัดนี้
ง่ายๆที่ตับมันจังเต็มปาก
วันนี้ได้บักหลายเลย
แพงกับแพงคักโพด จังพอดีกันเด้ จะตำหุ่ง
เอา
เลย แดงมา คน
สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับ
แต่ยังกินพอสุกเข้ามา
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนเด้อครับมื้อนี้ก็ได้
พ่อใหญ่ได้ยังยกขึ้นมั้งไง
วันนี้เขาได้ เนื้อได้ครับมื้อนี้กินแตะปลาแต่ยังไรมันบ่ถืออยู่หนองเลยแต่ไปซื้ออยู่ร้านเพิ่นบัดนี้
ใส่ด่างบ่ถึก
มันบ่ถือจักโตวะนี่ปาดว่า
เพิ่นน่ะตับ มื้อนี้ไปเครื่องในเหลือหลายอยู่เพิ่นเลยให้ตับบักหลายหนึ่ง
นั่นล่ะ ไปยามใดว่าซั่นบ่ไว้ท่ากันจักเที่ย
มื้อนี้เฮ็ดจั่งได้กินพ่อใหญ่
มื้อนี้เฮา
ก้อย
ซอย
ซกเล็กติ
ซกเล็กหรือว่าร้อยเหรียญเลยเอา
ซกเล็กพี่น้องเอาพอสุกจัดการเลยเฮาบัด หั่นเลย
นี่หั่นผักเด้อ
พ่อใหญ่ปอมจัดการผัก
เอา ทีมบ่
หั่นเทียมดอก
พอทันซิมเฮ็ดแล้วพุ่นล่ะเนาะจังซิม
บ่ดอกป้อนเดี๋ยวเคียงในน้ำ
แซ่บขมนัวดอก
ห้อยลาบงัวกันบ่ขมมันบ่แซ่บดิ มื้อนี้
นี่จัดการทดสอบจังหน่อยเด้อครับมื้อนี้ มันดูไข่เลือดออกไข่เบิดบ้าน
โอ้แม่ท้องยากคักพี่น้องเอ้ยลางมื้อก็บ่ได้ถ่ายฮอดคลิป
งานเขาอสม
งานเขาอสม ไข้เลือดออก ขนาดตั้งแต่หน้าฝนแท้ๆบ่เป็นเนาะพอสุกเอาเครื่องในเลยบัด
มันก็สิสะสมไว้ตัวคิดว่า
บ่ดอกเสียงในอันนี้ไว้
เออ
เพราะแต่มันสิหลายอะ ไปตั้งแต่มันหลายเฮาว่านตัวเบิ่งอ่อน
พี่น้อง
ยาน
เพิ่นสิแซ่
แซ่เพียพี่น้อง
แซ่เพีย
อันต้องแซ่เพียขมๆ
ระวังเรียกใส่อย่าง
ไว้ดิบ ไปจากทางไปก็ยังดีครับมันออก
<laughs> พุ่นแล้วทางคนอยู่พุ่นแล้ว
ว่าหนากัน
เต็ม
ว่าหนากับเขาตา หวงเห็นดีดิจุดเดี๋ยวดิ แซ่เพียแซ่เพีย
โอ้ยถึงใจครับวันนี้
แล้วยางออกก่อน
ใส่
มันสิว่าขมหยังขมยาง
ได้ครบอย่างเลยเนาะพ่อใหญ่มื้อนี้เนาะ พ่อใหญ่หั่นแนวใส่ต้มกัน
ร้านค้าเพิ่นถึงจักดิมาเฮาเอาไปหยังเพิ่นเพิ่นก็ โฆษณานำเพิ่นว่า ได้ดีๆคันเฮาไปสั่งเอาจังมื้อนี้อันอื่นเอาอันนั้นนี่หาได้เด้อ บอกเพิ่นเอาไอ้เสียห้องให้หมดตอนนานๆแน่นๆเลยถ้าจัก โลในเด้อก็จะเจียวไว้เด้อดิ
เนี่ยต้มเลยคือดีแต่
มื้อนี้ยังบ่เดะ
ฮะ
ก็เพิ่นก็ลืบออกจากนี่เลยว่าอย่าลืบถอนแม่ค้าเพราะว่าสิเอาไปต้มโอ๊ยแม่ก็บ่บอกแต่ทีแรกเนาะ เพิ่นก็เลยแถมให้เลย ซื้อโลหนึ่งมันได้โลครึ่งพุ่นติพ่อใหญ่
ดีแล้วล่ะได้ก็ดีแล้ว
เป็นเครื่องในเป็นอิหยังเขาเจ้าบ่คิดอันนั้นแหมเขาเจ้า
ว่า มันเกิด
แถมให้ไปเลยใส่ให้ไปเลย พี่น้อง ได้เครื่องกะละมังเลย
งานแต่งเนี่ย งานแต่งบ่สุกเด้อครับพี่น้องเด้อ
เอาผงนัวลงก่อนเลยเนาะพ่อใหญ่
จังพอดีกันเด้ เฮาเบิ่งเนี่ยเบิ่งหนังก็ฮู้
อย่าเรียนหลายเด้อพ่อผมขี่รถมันติดนัวโพดดิ
มันสินัวโพด
สำคัญละอันไหนก็ได้
หอมข้าวคั่วนะ
เอาสำหรับผู้
เอาลงไปนี่หอมห่วยเลยเนาะ
เผ็ดบ่ได้ดิ
หอมข้าวคั่วก็ อย่างแน่จัง
เกลือบ่ทันใส่
ต้องเอาขมๆดิ ยังแซ่บนะหวาน
บอกก่อน
โอน
บ่ได้ปลาแดกนี่บ่
เอาบ่
<laughs> ไทยอุบล
เฮ็ด
ทางอุบลก็เจ้าใส่ดิ
สูตรใหม่ เนียน
เออ
แต่ว่าทางเฮา ก็แล้วแต่ผู้ที่มักดอกว่า
จง จะคือซอยใหม่ก็ได้ดอกว่าเอาเลย
ผมว่าให้ซอยไม่เอา
นั่นน่ะปลาถูกใบบักกูดอยู่ทางปีเยอะหลายอยู่ <laughs> ไปเวอร์
สีหอมกับท่านใส่
ก็ทันใส่แล้วเนาะ
สีหอม
ก็คอยใส่ไปอยู่จังซี่ล่ะ
ก็ห้อยที่หลังก็ได้
เดี๋ยวต้มซอยใส่ใหม่ดอก
โอ้ใส่เทีเดียวส่งเทีเดียวเลยพี่น้อง
จังบ่ได้เฮ็ดอยู่
ตาแซ่บคัก
แต่ตำหุ่งก็เจ้าก็ใส่ทีเดียวตัว คันใส่หรูตำดูก็เจ้าว่ามันบีแตกว่าซั่นตำหุ่งก็ได้
แม่นบ่
งาน โอ้
บ่แม่นบ่พอข้าวคั่วบ่พ่อใหญ่
ตัวเคียงพอดีกันพอจังเอาอ่อน
พอ ไปใส่หลาย
นั่นลงดิ จอดตาจิ้มเลยดิพ่อนี่
เอา
<laughs>
ถือซ้อนตาจิ้มดิ
ได้พ่อ
ฮะ
ไว้คนเที่ยเดียวนึงเนาะ
เนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวจังไหนดูนี่
ติ
ไปเสียมถือว่างจางใส่เข้าไปอีกวันนี้มัน
<laughs>
เข้มดอกหลายดิ
โอ้พี่น้อง
ไปกินอยู่คนละหมองเด้อ
ถือซ้อนตาจิ้มนี่
กินข้าวนำกัน
ฮะ
นั่นพ่อใหญ่สอนเจ้าทางนั้น
รีบมองดูพ่อ
อ่ะซิม ตอนตับอยู่ไสบุพ่อใหญ่เห็นบ่
ตับหลายอยู่พุ่นละ
เออพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้อง
โอ้ตับเผ็ดตอนนี้อยู่ตับ
เดี๋ยวตอนตับ
สี่เหลี่ยมพุ่นละ
ซีมเข้าไป
ไหนปะ ผมดีปะ
อ่ะพอสุกบ่
วานพ่อดิล่ะ
เป็นไง แซ่บแล้วพี่น้อง
พอดีเลย
เนาะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้า
พอดีบ่ต้อง
น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าว
ครับพี่น้อง
เด้อครับพี่น้อง
น้ำกันจ้า
ทุกผู้ทุกคนเด้อวันนี้
ต้มมี
ไอ้แนงมาเด้อลูกเด้อ
ก้อย
อยากมาเด้อเพื่อนเด้อ
ซกเล็กพี่น้อง อันนี้ต้มเป็นได้พอสุก
เดี๋ยวมณฑล สุดใจ
สุดยอดเลยต้มก็ได้
ตัวเอ็มมันนี่นะมาเมื่อเด้อครับทุกคน
อ่ะพ่อใหญ่
กินข้าวกินน้ำกันเฮา
ต้มแซ่บต้มแซ่บ
ซีมต้มดู
เอาก็สดต้มโม่เดี๋ยวเปลี่ยน ครับเป็นหยังนี่ หอมหินเลย
รถมาส่วนเลย
น้ำยาน้อยว่าพอ
เอาตัว
มื้อนี้ บ่เป็นน้ำยาหรอกน้ำเขาละมันเป็นน้ำ มื้อนี้กิน เปลี่ยนสีหน่อยหนึ่ง
กินต้มกันนะ ก้อยก็ต้องมีต้ม
นี่ก็เปลี่ยนสีนิดนึงได้นี่ สีเขียวนี่บ่เป็นหยังหรอก
ไว้สดเย็นๆคือฮ้อนแหละ
ซ้อนเลยพ่อ
ฮะ
เอาส่วนเลย
นั่นต้องใส่ซ้อนเลย
เออ
กินข้าวเด้อครับบัดนี้ เอา
นี่แหละพ่อ บ้านอยู่ที่ถนนธรรมดา
ตั้งใจมาเล็ง ใจนี่คักๆนะ
นักบิดประจำหมู่บ้านก็หลายๆเลยครับอยู่เส้นนี้
เรื่องคักๆบ่เบิ่งข้างหน้าเบิ่งข้างหลังพุ่น
เออ
รถก็เจ้ามองหลังนี่บ่ได้มองหน้า
มองข้างหลังบ้าน
ท่านพ่อข้าวไปเข้ากกใหม่นะ
พอได้พ่อใหญ่ตอนตับ
ไงพ่อ
ตับเน้นๆเลย
สดตัว
ตามหวานสิ เอาหน่อยไปเลยมันสิเสีย
แซ่บตับ หมาก็กำลังอาละวาด
มันคุยกันนะ
ไปเบิ่งบักพริกดิ
อีกจังน้อยเฮาสิเป็นเมนูไข่เด้บ่นี่ ไข่ต้ม ไข่ทอด
ไข่โพโล
ไข่เจียวไข่โพโลเพ่เร่ ไข่ลูกพ่อลูกเขยไปเด้บ่เนี่ย
ไข่โพโล ผู้ใดพาตั้งชื่อล่ะไข่โพโลครับพ่อ
จัก
อยู่บ่ตั้งเนี่ยใหม่เนี่ยตั้งนวลๆก็น่ะ
มันอยู่ในน้ำอยู่ในน้ำต้มเด้มัน
คนนี่กันว่าโพโลกับโพโลเป็น
น้ำอ่องแอง
กวนกันคักคัก ห้องว่าซั่น
มันเป็นอันนั้นนี่พอมันเป็น ประเพณีของมันนี่เป็ด เลี้ยงเป็ดมันก็ต้องฮ้องนี่ เลี้ยงเป็ดบ่ฮ้องก็บ่ได้
มันเป็ดถึกกันแล้วเนาะ
บ่แม่นเป็ดเถือกหรอพ่อ เคยเลี้ยงเป็ดเป็ดบ่ฮ้องผู้นั้นแหละเสียคอ
บ่ย่านเขาเจ้าจากไรบ่หยังดอกห้องค้างเขาว่าได้แจ้งมาให้จักนี่หยังนี่นี่
โอ้ผู้ใดไปต้อง
โอ้
มันบ่ได้เด้อพ่อ
บ่จะว่าได้ไปต้องถ้าบีบไฟยางกายไปน้ำตาลถึงห้องใส่เนาะ
มันเป็นประเพณีของมันผู้ใดเลี้ยงเป็ดบ่ฮ้องผู้นั้นล่ะอันตรายเสียคอพุ่นล่ะ
เออ
มันระแวง
เป็ดเจ้าไปหยังคือบ่ฮ้องจักโต
มันอั่น มันรู้จักเวลาคือหยัง
ถ้าไก่มันก็ก๊อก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 เนาะ
อืม
เลี้ยงเป็ดสิบ่ให้มันฮ้องกันเลยเป็นไปบ่ได้แล้ว ผิดปกติแล้วผู้เลี้ยง <laughs>
เอ้า ลบอิหยังล่ะ
ลองรถเขาลองรถเขาแต่งรถใหม่
ก็เป็นลบหัก บับแบบบัดหนึ่งเป็นตาพาล้ม
ลบหมาเหรอ
เออ
มันลบหมาเขาเจ้าหมาลบรถนี่ที่แบบนี้ไม่
หมาก็หลาย ยามมื้อคืนพากันนอนอยู่กลางถนนพู้นเดะอั่น มันสร้างบ่ย้านรถเหยียบมันเนาะ
บ่หลายแล้ว
อืม
แม่นข้อยนี่คือบ่ได้ดอกคือสินอนบ่หลับดอกสิแบบนี้ ขึ้น
มันชินแล้ว
เดี๋ยวก็ลึงครับ
มันชิน ค่อยชินไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
ไม่แต่บ้านอยู่ติดไฟแดงทางจังครับ เขาเบิ่นออกจากไฟแดงมาเนี่ยโอ้ยมุเจ้า
เนาะอยู่นี่แหละ
<laughs> เขาบอก เขาพังออกจากไฟแดงดิ แต่ว่ากัน 2-3 ทุ่มไปนี่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปนี่เขาบ่มีไฟแดงในมอไซค์
แต่เด็กน้อยติดเฮียนแรงก็ตื่นเนาะหายเลย
อืม
ยามนอน
ช่วงอั่น ช่วงโควิดนั่นจั่งบ่มีรถคักฮอด 2 ทุ่มนี่บ่มีรถเลยมิดจัดลั่นเลย
หยังนี่พอตุ้ย แต่ก่อนผมขึ้นมาอยู่นี่เดี๋ยวรถมอไซค์จังซี่ก็บ่ได้อันนี่ถนนนี่ก็บ่มีเนาะ
ทางมันดีกว่า
มีอยู่แต่บ่ทันได้ดี
มีอยู่แต่บ่เป็นถนนนั่นคอนกรีตจังซี่
คอน อืม
บ่ทันเจริญคัก
อืม
ไปกี่ปลาก็มันนี่เนาะ
อืม
ลองหามิมก็เจ้านี่ก็มาหาหอดเปียก
<laughs>
<coughs> หามิมขาย หมุนเข้ามาบัดนี้ครับจนเป็นตะย่านตัว
โอ๊ยแต่มาสับหน่อไม้ข้อยก็บ่มาผู้เดียวเนาะ
บ่อบตเขาเจ้ามา เฮ็ดถนนคอนกรีต ซอยเข้าไปนี่วันนี้ เขาเจ้าเฮ็ดถนนนั่น ลงไปโกอีกวันนี้โอ้ย มอไซค์ห่างกันแล่นมาขันเนาะ ฉะนั้นปั้นเพื่อนอยู่นี่เอ้า แล้วแต่ละสนุก
คนขาเดี้ยงก็แล่นได้
อืม มันเป็นตาม ยุคตามสมัยล่ะเพราะว่าถนนมันดีเนาะ แต่ก่อนมันก็บ่ดีจังซี่
มันอัน วัยรุ่นทุกมื้อนี้ผู้ใดขับรถช้าเขาว่ากันตัวพ่อ
อืม
เขาว่ามันเชย
อืม อย่าว่ากันเถาะเนาะ
เขาบอกว่ามึงเอาไปขายไหมรถ ซื้อคันใหม่เขาบอกรถคันใดขับช้า
ว่า
เห็นว่ามันได้ไปเฝ้าเงาม่วง
<laughs> เขางอวันถามแปรแล้ว
เออ
มันว่ากกคำแปรบ่หลีกพะนะ
อืม
เพราะว่า
เสาไฟอีกอยู่ว่าติ
มันบ่อยากหลีกหลายตำมันโลดเขาบอกไฟดุน
<laughs> เออ
คน ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs>
บ่แม่นมีผู้ยืนเบิ่งเขาบ่เขาเลยเฮ็ดใส่
แม่นนี่ล่ะกลัวมันสิได้ไล่ฆ่ากันนะ
เออ
เดี๋ยวนี้
แม่นบ่
ซ้ำอยู่ในเทศบาลนี่เจ้านี่ จังน้อยขึ้นเขตเทศบาลที่บ้านเฮา พี่น้อง สุดยอดเลย
ก็มีส่วนที่ขึ้นได้คือกันเด้อ ว่ามัน บ้านเมืองแถว เรือนจำแถว ลำโซ่มื้อนี้ตะกี้บ่มีหยังนี่บัดนี้มันลุกล้ำเข้ามาสิจอดกันหรอก
เจริญไปเบิดแล้ว
จังน้อยจากหนองสารคามมาบ้านเฮาสิบ่มีไร่นานี่พ่อ
มาแจ้ง
บ่
มีแต่ตึกเด้
มันจะถือกับตลาด
แม่น
ค่ะ
2 ปีข้างหน้า
อืม
เอาฝาก
แมงวันก็สมามาแต่เช้าแท้น้
น้ำเนี่ยมัน
เออ
อ
มันตอมเนาะ
มีอันนี้มันจังเข้ากันดิ
อ๋อ โอ้ยยังบ่เช้าก็แซ่บต้นไหมโอ้ยบ่เช้าปานใดล่ะ
พอดีพอดี
แม่นแต่ กินว่างตี 5นี่มันคักเนี่ยว่า
ที่เพิ่นว่าก้อยเดึกบ่
ก้อยเด็ก แม่น ก้อยเด็กแต่ตี 4ตี 5นี่ลุกขึ้นมานี่
โอ้ยจะบ่ เลี้ยงก้อยเล็กตัวบวชเป็นพระอยู่อั่น
<laughs> บ่ต้องล้างหน้าเลยลุกขึ้นมาสั่นเลย
ยามมื้อเช้ากินข้าวบ่ได้บัดนี้ ถ้า
นอน
บ่แม่นน้อยเนาะ20กว่าคนหมดเนาะนั่งเป่าแคนลุ่นจนอยู่ข้าวกินบ่ได้บาดนี้ ออกเงินกันไปซื้อสิ่งมากินก้อยเด็กเนาะมัน กิน6 ทุ่มไปหาตี 1มันสิตื่นขึ้นมากินได้สิบัดนี้
บุญเดือนสี่ซะก่อนเนาะกินก้อยเด็ก
เออ
บ่แต่ขามาแล้วมาซอยก้อย
บุญจังซี่นี่ คุกเฮียนนี่สิ เฮ็ดไป
นั่น
ตี 4ตี 5เฮ็ดไปอาจารย์อยู่วัดก่อนนี่
เออ พูดของพยาบาลพูดหนึ่งเลย
โอ้กินเนี่ย
โอ้สดนะพ่อมันมีไอ้แข็งดีวะ
ตับ
นี่ล่ะมันยังแม่นเนี่ย
แช่นั่นไว้มันแข็ง
แต่เพียมันแข็งดีนี่นะ
เจ้าเสียเจ้าแข็งจีดีมันตัว
เพราะฉะนั้นบุญอยู่ไสโทรเอิ้นกันไปว่า
ครับ
มื้อนี้ได้ตับหลาย แซ่บคักพี่น้อง
ทำให้เจ้าร้านอาหาร สั่งสอนแบบนี้จานเท่าไรครับพ่อน้องแต่กี้บ่เคยสั่งเด้ บ่เคยถาม คือสั่งมาเลย จานนี้หน่อย กับเจียว จานละ180พุ่นน่ะแม่ <laughs> หัวหวนบ่ซั่นเนาะ
มันธรรมดาแหละพ่อ คือมือค่าน้ำค่าไฟก็แพงก็บ่เอาจังซั่นมันก็ ขาดทุนเนาะ
ลงทุนซุอย่าง
งัวซุมื้อก็ตัวละ 20,000 ขึ้นพุ่นเนาะ
เออ เพิ่นก็ต้อง
บ่มีนี่ตัวละ
คิดค่าทุกอย่าง
2-3,000 บ่มีนี่ซุมื้อนี้
โดนๆจั่งกินเทื่อหนึ่งก็แซ่บคักเนาะพ่อสุกเนาะ
ครับครับว่า
เทิงกินแต่ดึกส่ำก้อยดึกล่ะไป <chuckles>
ก็เด้อก็เด้อ
คอยเด้อกับพี่น้องก็เห็นแดดสองมื้อนี่
โอ้ กินงวดนี้สิอยู่ได้บ่สิเป็นอาทิตย์ติพ่อใหญ่
กินตัวก็กินที่ละ
อา อิ่มโดน
เอาแม่นแล้วคนมันต้อง มื้อละ3คาบคือเก่าล่ะ
<chuckles> สิบ่คิดพ้อง่ายนะ ลาบก้อย ลาบก้อย
เบิ่งในโลกน่ารักนี่สิงโตนี่กิน มื้อนี้เดือนรุ่นยังสิกินเด้อ เดี๋ยวอันนี้กินบ่หยำ
โอ้ โอ้ เพิ่นเอาไปสะสมไว้บ่พ่อใหญ่
แม่น ดิ้งคือกันกินหยำอยู่แต่ว่าอมไว้แก้มข้างหนึ่ง
อา
นั่นหมูกินเหมือนได้อมไว้ข้าง มันสำคัญอยู่ที่ไอ้นี่ก็ได้
ยัง อ้าว ก็ซั้นเพิ่นสิว่า อั่น เฮ็ด อั่น ฝาย อั่น แก้มลิงติเนาะ ทดน้ำไว้
อมไว้ดิแต่ว่าปากกันก็กินได้อยู่แต่ว่าอมไว้
ในพุงแก้ม
แม่น
อืม
ยังว่ากินมื้อแล้วยังคายออกมากินเจ้าของเองนี่วะนี่
<chuckles>
โอ้ยมันสมมุติยำลิ้นเจ้าของเนาะซั่นน่ะว่า
มันมีหม่องเปรียบเทียบอยู่พ่อ
หัวดีก็
อืม
เออ
แปลกดิ ว่าเพิ่นดื้อนี่บ่เกิน คันบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดหยังนี่ติ จีเปี้ยไปต่อยมือแล้วล้างมือหมดมือน่ะบ่เฮ็ดหยังดอกบัดนี้
ดมนั่นน่ะ <chuckles>
อืม ขี่ไก่ไปล้างไปอันติดตีนมันมึงไปหยังมัน ไปล้างสนามหินมีผู้มีเขาเนาะล้างล้างล้างทีดม นมแล้วก็ล้างอยู่หั่นละ
<chuckles> เบิดมื้อ <chuckles>
ดิ้งนี่ก็เป็นจังซั่นเด้ สมองบ่ค่อยหลายแต่ว่าหั้นดื้อ <laughs> ออกมาก็สูงนั้นเท่า ไปขายยาหักใหม่นี่กินเนาะ กระดูกตัวทั้งนี้ขายโคราชตรงสายไงผมเมียกันเนาะ ห่อยาก็ห่อออกมาจากห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตาพูดเราขึ้นไปต้นสามมัดเลย
<chuckles> เฮ็ดได้บัด
บ่ได้แล้ว
เคยเหี่ยพร้อม
ก็เลยไปบอกหลวงพ่อโอ้ พ่อเอาห่อยามาให้เนี่ยผมห่อแล้วก็ห่อได้ผมบ่มี ยาที่ห่อที่มัน บอกเลยบ่ลงมาสีกออกดึกใส่เฮาเทละเปียงเทละหยังหั่นนั่น
<chuckles> อืม อ่ะแซ่บคักบ่
แบบคักเว้ย
อ่ะพ่อใหญ่เฮาบัด
ท่านแล้วที่เรื่องวิ่งไปพอไอ้นึงอีกบัด
อ่า
พระเจ้าว่ามันดื้อมันจะไฟไปจุดเงี้ยน ไปลามด้วยต้นขามไว้ ต้นขามก็บนต้นน้อยนี่ต้นงี้เนาะ ปิดใบออกเบิดบ่เหลือจักใบเลยอันต้นขามนั่นน่ะ <laughs> คักบ่
หูดออกเบิดเลย
น้องก็หลาย
อืม กินเดึกก็มาเดึกยังวะ
มาอยู่บ่นอนเด้บ่
กินสวยก็มาสวยมีฮอดยามคืนเด้ซุมื้อนี้ มันทันสมัยไปนำ
จากบ้านพักมันอยู่ไสวะ
เออ <chuckles> อืม ลูกน้องลูกเจ้ากำลังฮ้องเอิ้นพ่อใหญ่
กูเอิ้นแล้ว
ค่ะ
แล้ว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 เถินมันว่า
เพิ่นก็สร้าง
เออ <chuckles>
กินบ่ได้บ่แล้ว
เนาะแล้วเถินแล้วเถินบัดน่ะ
แล้วๆเถิด เออ
เอ้าครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว ผู้ใดสิไปทางใดก็ไปเด้อครับแง่แม่ท้องก็เขาจะเอาเคียงพ่นยามาเอาดิ
เออ
มาพ่นเห็นน้องมาเด้อ
เพิ่นบ่ขึ้นมาดอกมันไกลรัศมีอยู่เพิ่นให้100 เมตร
บ้านเฮาบ่เป็นไข้เลือดออกเนาะ
ที่
เออ <chuckles> แต่ว่ายุงยามมื้อแลงแต่ตัวเฮาหยังนี่ <chuckles>
แม่นอยู่บ้านคือกัน
อืม
นั่งกินข้าว
ผมเข้าใจแล้วว่า
6 โมงแลงกินข้าวบ่ได้
ถ้ายุงหลายบัดนี้ผมมีอยู่ตัวนี้ผมสิเปิดไฟเป็ดกินนี่บัดนี้เป็ดกินกันเลยเด้อ ขอเราจับน้ำขังแพงเลยปั๊บแต่บัดเลยว่ะ ครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็สิ ลาพี่แล้วน้องซะเกินเด้อครับบ่นัวหัวมวนหรือว่า บ่แนวใดมันบ่ถึก อกถึกใจของพี่น้องผมก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ